สวยๆทั้งนั้นเลยครับ สีสวยๆนะจ้า คนมากันเยอะมากครับ ของขายดีพี่น้อง
ตรงนี้ก็สร้างหลวงพ่อทันใจไว้เหมือนกันนะพี่น้องไม่ต้องไปไกลถึงพม่า เดรัจฉานฟีล์ม2020 เต็มใจเสนอ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมมาถึงคำชะโนดแล้วพี่น้อง ลงจากรถแล้วก็มาเดินชมบรรยากาศแถวแถวบริมถนนด้านหน้าคำชะโนดนั่นแหละครับพี่น้อง แถวนี้มีพ่อค้าแม่ขายเขาขายของเยอะพี่น้อง เขาขายหลายอย่างครับแต่อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือใบสี สำหรับบูชาสักการะพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะครับพี่น้อง
ตรงนี้มีขายใบสีพี่น้อง ขายเยอะเลยครับสวยๆทั้งนั้น สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ใบสีสวยๆนะจ้า หมากพลูพี่น้องมีหมดครับ ผมจะพาพี่น้องดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ขายเสื้อผ้าครับ
จากด้านนอกตอนนี้เราเข้ามาสู่ภายในกันบ้างครับพี่น้อง พี่น้องเข้ามาในนี่นี่พี่น้องต้องแสดงบัตรประชาชน พร้อมด้วยใบรับรองการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดก่อนนะครับพี่น้อง ต้องแสดงกับเจ้าหน้าที่เขาไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ให้เข้านะครับถ้าใครไม่มีใบรับรองการฉีดวัคซีนก็จะไม่ให้เข้ามาในนี่นะครับพี่น้องเพื่อความสบายใจคือเราต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนครับพี่น้องครับ
เสร็จแล้วไปจุดที่2พี่น้อง จุดที่2ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาจุดที่2มารอรับคิวครับพี่น้องรอรับบัตรคิว ตรงนี้ครับ บัตรคิวจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ได้แล้วก็ เข้ามารอพี่น้องรอบริเวณนี้นะครับ คนมากันเยอะมากครับ ผมจะพาพี่น้องดูไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้เวลาเปิดพี่น้อง เขาจะเปิดเวลา เที่ยงพอดีครับ มาเที่ยงตรงครับ จะพาดูบรรยากาศไปก่อนนะครับพี่น้อง
ในระหว่างที่รอเข้าป่าคำชะโนดเราไม่มีอะไรทำกันก็มาเดินช็อปกันก่อนพี่น้อง มาเดินชมตลาดกันก่อนครับ ตลาดนี่ก็มีพ่อค้าแม่ขายมากพี่น้องของขายก็มีทั้งของกินของใช้แล้วครับพี่น้องก็แล้วแต่ท่านพี่น้องท่านต้องการที่จะเลือกคัดสรรหาซื้อสิ่งใด ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้แล้วครับพี่น้องครับ
ร้านขายของเยอะมากพี่น้อง คำชะโนด เป็นตลาดครับ ขายไก่ย่างก็มีนะครับพี่น้อง โอ้ ปลาเผา มีของขลังเยอะเลยพี่น้อง บรรยากาศ แน่นขนาดไปด้วยผู้คนครับพี่น้องครับ มาครั้งแรกนะครับ คนเยอะครับ ของขายดีพี่น้อง ข้าไม่ขายเยอะ โอ้ใครชอบเสี่ยงโชคมาทางนี้นะครับ นักเสี่ยงโชคมาทางนี้ได้ครับพี่น้องครับ
เราเปลี่ยนบรรยากาศมาด้านนี้กันบ้างนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่มาคำชะโนดต้องการจะไหว้พระสวดมนต์ให้จิตใจสงบก็มาที่นี่ได้นะครับ ตรงนี้ก็สร้างหลวงพ่อทันใจไว้เหมือนกันนะพี่น้องไม่ต้องไปไกลถึงพม่า องค์นี้แหละครับหลวงพ่อทันใจเรามากราบไหว้ขอพรท่านได้ที่คำชะโนดนี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศแถวนี้ดีครับพี่น้องสวยงามตามท้องเรื่องเหมือนดังที่กล่าว เราให้ฟังมานี่แหละครับท่านพี่น้องครับ
ไปเลยไหมอ๋อ
บัตรคิวหมายเลขต่อไปครับ C1 ถึง C50 ครับ 1 ถึง
น
50 ครับ
ี่ผ่านมาแล้วพี่น้อง ผ่านปล่อยจุดนี้มาแล้วครับ จะเดินไปเนี่ยครับพี่น้อง เดินตามที่นักกรรมการเขาบอกพี่น้อง จะเดินตามไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับพี่น้อง ให้ทำอะไรก็ทำครับ
ตอนนี้เขาเปิดให้เข้าไปได้แล้วพี่น้อง ผมจะเข้าไปป่าคำชะโนดครับ เราก็เดินไปตามที่คณะกรรมการเขาบอกนี่แหละพี่น้อง เขาบอกว่าไงเราก็เดินตามเข้าไปนั่นแหละครับมันจะได้เร็วๆครับพี่น้องคนรอคิวกันมากพี่น้องครับวันนี้ไปยังไปถึงศาลปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาแล้วครับพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนครับพี่น้องประเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป พี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ขอปิดคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อน ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีสวัสดีก่อนละจ้า